เจยี่ เจยี่ หิวแล้วเหรอ มาขอกินข้าวเหรอ มา มาสิ ไปเปล่า เข้าไปไหม มา ไหน หิวแล้วเหรอมาขอกินข้าว ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน กินข้างใน
ไม่ต้องไปขาประจำทุกวันแล้วมั้ง
อ้าว
สั่งไว้ก่อนไง เฉาก๊วยอร่อยนะเฉาก๊วยอร่อย ถ่ายรูป ถ่ายรูปยุยี่เปิดไฟ
ถ่ายรูปยี่เปิดไฟหน่อยมืด
ไม่งั้นก็มืดอยู่ทั้งวันไม่ยอมเปิดไฟ
เดี๋ยวพี่จะมากินกล้วย
ตังนะ
นี่มานี่มานี่มานี่เร็วขึ้นบนนี่ ยี่ขึ้นนี่เร็วนี่นี่ มานี่อ่ะ เดี๋ยวกันนะ แป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อ อ๋อ นี่นี่นี่ขึ้นบนนี่ ขึ้นบนเลยขึ้นบนนี่อ่ะ
ไม่เฉาก๊วยอร่อยนะ
ปวดท้อง นอนปวดท้องไง
อ้าว
เป็นเมนหรือเปล่า
ใช่ อิ่ม
อ้าว
อิ่มอะไรไม่รู้
กินก๋วยเตี๋ยว
วันนั้นกินโค้กต่อไม่ได้
เออคำใหญ่คำใหญ่
กินน่องไก่
คำใหญ่ อ้าว อ้าว
ไม่โอเค
โอ้กินไหวอ่ะโอ้โห
ถ้วยละ 20 หมดแหละเพราะว่าเขาทอนมาให้เท่าไหร่40
คำเบลเลอร์
บาทเมื่อกี้ใช่ไหม
ห้า
อ้าว
35
ทอนมาให้35
เมื่อกี้มีเหรียญ5
อ๋ออันนี้25
อ้าวอิ่มยัง อิ่มยัง
น่าจะมาไว
อิ่มแล้ว
เราจะได้
อิ่มแล้วเหรอ
หาของไปโรงเรียน แต่ถึงนี่
หืม
ไม่มีของ
ไหนน้ำ น้ำไม่มี น้ำไม่มี ไหนเอาน้ำมาหน่อยดิ อ้าว กินน้ำ น้ำเร็ว พอแล้วเหรอ ทำอะไร ทำอะไรต่อ จะนอนมาอ่ะ อ่ะ มาดิ นอนเปล่า นอนเปล่าเนี่ย นอนเหรอ เอ้าไม่นอน ไม่นอน จะเล่นกระจกเลย นี่ มาเล่นกระจกนี่เลย นี่ นี่ มาดูมันสิมีไหม อ้าว เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อืม
ส่งเลย ไลน์แมนส่งเลย
มันมีแอปทัวร์ให้ไม่เห็นไลน์แมน ไรเดอร์ก็คือว่าคน